สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจจริงๆที่ JPX ทำขึ้นมานะครับ พบกับผมอันผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัท JPX ประเทศไทย วันนี้ครับเราพัฒนาชุดระบบดูดอากาศระบบ 2 ท่อขึ้นมา เพื่อให้มีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยครับมันอาจจะเจอปัญหาที่เราพยายามที่จะแก้ไขและปรับปรุงนะครับ ในส่วนของตัวเก่าที่มันจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวใหม่กันที่เรากำลังจะแกะกล่องให้กับทางคุณผู้ชมดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง และวิธีการติดตั้งเป็นยังไง มันแตกต่างจากตัวเก่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ แกะออกมาปุ๊บนี่นะครับ ก็จะพบกับ อุปกรณ์ชุดดูดอากาศระบบ 2 ท่อของเรานะครับ ลักษณะตอนนี้ครับคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ยครับจะเห็นได้ถึงพลาสติกที่มันหนาขึ้นนะครับ กล่องที่มันกว้างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ทางเราเนี่ยครับก็คำนวณอัตราการไหลของลมที่มันเข้ามาในชุดตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะมีปริมาณการกักเก็บลมที่ดีกว่าเดิมนะครับ วัสดุคงทนและแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ เป็นพลาสติกหนา แล้วตรงนี้ตรงเขี้ยวหรือว่าตรงตัวล็อกเนี่ยครับเป็นเหล็กแล้วนะครับ มีฟองน้ำซับ ตัว อากาศที่มันจะเล็ดลอดเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณภาพดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูวิธีการติดตั้งว่าติดอย่างไรนี่นะครับ ผมดึงตัว ท่อออกมาก่อนนะครับ โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะวิธีการติดตั้งของผมนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผมจะเอาตัวเนี่ยครับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแอร์เคลื่อนที่นะครับ ลักษณะการติดตั้งจะเป็นลักษณะการค่อมเข้าไปอย่างนี้นะครับค่อมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บนะครับ ดูตำแหน่งครับ อันนี้เกียว ตัวเขี้ยวตัวนี้ครับควรที่จะไปอยู่ในช่องที่ 2 ของแผงคอยล์ร้อนนะครับ และตัวเขี้ยวด้านบนเนี่ยครับควรที่จะไปอยู่ในช่องที่ 3 ของ แผงคอยล์เย็นนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ช่องที่2นะครับ ผมกำลังใส่เข้าไปในช่องที่2นะครับคุณผู้ชม ใส่เข้าไปแล้วนะครับเขี้ยวสนิทแล้ว อันนี้ช่องที่3นะครับ ผมนะครับจัดตำแหน่งให้ตรงผมกดเข้าไปครับ ฮะกดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ คืออันนี้คือวิธีการติดตั้งที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแน่นสนิทเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ แน่นกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้แน่นเลยนะครับ เวลาที่คุณผู้ชมจะถอดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะถอดปุ๊บทำได้แบบนี้นะครับ กดลงไปนะครับ เพื่อที่จะถอดออกมานะครับ เน้นนะครับ ควรที่จะอยู่ตรงข้ามนะครับ ค่อมแอร์ไปเลยนะครับ ติดตั้งนะครับ ช่องที่2นะครับ เกี่ยวให้แน่น เกี่ยวเข้าไปนะครับ ช่องที่2ปุ๊บ พอถึงช่องที่3ปุ๊บนะฮะ กดลงครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับ นี่ฮะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบท่อลมที่เป็นท่อดูดนะครับ เข้ากับตัวชุดดูดอากาศระบบ2ท่อตัวนี้นะครับ ผมแกะออกมาเลย ครับ ก็จะเห็นตัวกลมๆตัวนี้ตัวกลมตัวนี้นะครับจะต้องถูกใส่เข้ากับตัวนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกไว้ประกบกันนะครับผมใส่ให้มันตรงครับคุณผู้ชมดูนะฮะผมกำลังจะใส่เข้าไปปึ๊บนะครับ เข้าไปแล้วนะครับบิดนิดนึงปึ๊บ เพื่อที่จะให้มันอยู่มันดึงออกมาไม่ได้หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ตัวเจ้าท่อเนี่ยครับเข้าไปผมจะทำเกลียวประมาณนี้ นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ผมก็จะหมุนเข้าเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น ชุดดูดอากาศระบบ2ท่อที่เราติดตั้งขึ้นมานะครับสำหรับตัวกล่องเองก็จะมีแผ่นติดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับเอาไว้ติดตั้งกับบานเกล็ดหรือว่าบานเลื่อนนะครับแบบนี้นะฮะ สำหรับใครเพิ่มเติมอีกนิดนึงที่จะสอบถามว่าเอ้ย JPX เอาท่อลมร้อนออกมายังไงนะครับวิธีที่1นะครับดึงตัวนี้ออกนะครับ วิธีที่2เอาตัวนี้ออกและวิธีที่3นะครับเอาท่อออกมาทั้งชุดเลยนะครับเห็นไหมพอเอาออกมาทั้งชุดครับลูกค้าก็จะถามว่าแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยมันติดอย่างไร นะครับ ผมก็จะบอกว่า ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับหมุนเข้าไปหมุนขวาเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นหมุนพอลึกพอประมาณนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับประกบปิด ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็หมุนเข้าเหมือนกัน นะครับสำหรับคนที่อยากจะสลับหน้ากากลมร้อนไหนๆก็พูดไปแล้วนะครับสลับหน้ากากลมร้อนเนี่ยครับ เอาลมเย็นเข้าในช่องของแอร์เคลื่อนที่ JPX ใช่ไหมครับเพื่อที่จะต่อท่อ ตัวนี้ครับสังเกตมันไม่ควรที่จะยื่นเยอะตรงนี้เยอะขนาดนี้เพราะว่า สุดท้ายแล้วครับมันจะไปติดบานสวิงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบานสวิงควรที่จะ ค้างไม่ควรที่จะเป็นระบบ auto swing เพราะว่าถ้าระบบบานสวิงมันแกว่งไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนตัว ท่อลมร้อนเพราะฉะนั้นก็คือย่นออกมานิดนึงนะครับให้มันพอดีตรงนี้นะครับ บานสวิงกดค้างนะครับไม่สวิงไปมาหลังจากนั้น กดประกบปิด นะครับ เรียบร้อยครับก็เป็นการสลับหน้ากากเอาเฉพาะลมเย็นเข้าเต็นท์นะครับวันนี้ก็ สั้นๆนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าวิธีการติดตั้ง ท่อลมร้อนแล้วก็ชุดดูดอากาศระบบ2ท่อของ JPX เป็นยังไงวันนี้สำหรับ JPX วันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย